สวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟนโยกังวันนี้ก็กลับเข้าสู่เกมโยกังกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผม ว่างๆก็จะมา หาอะไรทำสนุกๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าคำว่าสนุกเนี่ยมันจะกลายเป็นคำว่าหัวร้อนหรือเปล่านะครับก็คือการข้าม สูง คุมสำนักเวล7นะครับของเจ้าสำนักตอนนี้บวก10จะลองใช้ข้ามทั้งหมด10ใบดูซิว่าไอแพดเนี่ยที่ว่าติดยากเย็นเนี่ยมันจะ ติด สักใบหรือเปล่านะครับใจเนี่ยอยากจะให้มันได้12ก็คือพอแล้ว ใส่หยกแดงมันก็จะเพิ่มเลือดแล้วนะครับแต่ ก็ไม่รู้ว่าจะติดเปล่าสัตว์เอ้ย นะครับก็ดูกันไปแบบเพลินๆเลยนะครับช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ามีเวลาก็ทำคลิปให้วันนี้พอดีว่าง พอดีเลยก็ มาข้ามเล่นๆเลยก็อัดนะครับคลิปนี้อาจจะผิดหวังหรือจะ ติดก็ ไม่ว่ากันโอเคครับก็ไปเลย แล้วก็ เดี๋ยว ใจเย็นๆแล้วกันใช้คำว่าใจเย็นๆแล้วกันนะครับเราก็จะเล่นกันแบบ ใจเย็นๆอ่ะตอนนี้เรามาข้ามเซิร์ฟ5เลข5สวยงามอ่ะกดไม่ได้ ลุยครับ ติดปะเนี่ย เอ้ยโลนเอ้ย เอ้า ไอสัตว์หินระดับสูงสุดนี่ว่ากูว่าลืมนะครับ ยันไอสำนักเนี่ยมันจะใช้ระดับสูงสุดไม่ได้เพราะมันของเวล130มันต้องใช้หินธรรมดาหินแดงธรรมดา111ก้อน ซื้อไปงั้นน่ะโลน ขอ12ได้ไหม วันนี้ขอ12ได้ไหมครับ ประวิตร มา โลนบอก มึงก็ดูเอากูก็ไม่บอกไม่ถูกไอสัตว์ว่าจะได้ไหมมา นี่ไงยัง หูยสวยขนาดนี้จังหวะนี้ต้อง นี่ไง1ใบมาแล้วครับ11ใบแรกเลย สัตว์โดนกูแล้ว โดนกูแล้วจังหวะนี้11ขึ้นดีอย่างนี้มันต้อง12มาแล้วนะ วิ่งทั่วฮอนบันก่อน เราสูตรเราเฮ้ยทุกที่เราจะเลี้ยวขวา รอบนี้เราไม่เลี้ยวแล้ว เราไปเลยเราตรงไปยาวเลยแล้วกัน เฮ้ยใบแรกมาใจชื้นและมีแค่10ชุดเท่านั้นนะครับถ้าไม่ติดก็คือพอนะ เพราะว่าวันนี้เราไอสัตว์ว่างต้องหาเรื่องใช้เงินใช่ไหม ไม่น่าใช่นะครับวันนี้เรา ใบเดียวไป อีกใบหนึ่งไป12ไปเลย11ขึ้นใบหนึ่งแล้วอะ12ต้องมาแล้ว เฮ้ยโลนเฮ้ยโลนอยู่นู่นไป โดนกูแน่มึงตอนนี้หัวยังไม่ร้อน อาจจะไม่ร้อนก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะ โอ้ยังเลยจังหวะนี้ เราต้องลงแบบ เนิบๆก่อน สวยอยู่ กับพริบอยู่ เอาเลยใบเนี้ย นี่สัตว์ นิ่งกึบ ไอ้เหี้ยนิ่งกึบ ได้แค่11ว่ะ เอ้ยเหี้ยเอ้ย นึกว่าจะใบเดียว กูละเหนื่อยใจเหลือข้ามอยู่8ใบ ถ้าขึ้น11บ่อยๆมันก็โอกาส12ขึ้นก็ต้องมีบ้างอะแต่ถามว่าไอ้11เนี่ยแม่ง ยากไหมผมว่าบอกเลยว่าโคตรยากนะ11เนี่ย ยิ่งแพทนี้ด้วยเนี่ย ยิ่งโคตรยากเลยจังหวะนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่ เงียบกริบเลยว่ะ โอ้ยเฮียกูว่าแล้วมันไม่มีใครบวกแพทนี้กูเชื่อแล้วล่ะ11ยังยากเลย เฮ้ยอีก11สักรอบไป11สักรอบแล้วก็12มาเลยรอบต่อไปถ้า11เมื่อไหร่นะผมจะให้มันได้12ละ หรือเปล่าวะเฮียมันจะทำไม่ได้อะดี นี่11มาแล้วว่ะ11มาแล้วมึงโดนกูแน่รัวต่อเนื่อง รัวต่อเนื่อง รัวต่อเนื่อง รัวต่อเนื่องใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงสัตว์มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่โล้น ยัง จังหวะนี้ โอ้โห ซูม โลนโว้ยใบนี้แหละ นี่ไง12ไอ้สัตว์มันต้องแบบนี้ เหี้ย จบนึกว่าจะไม่จบ จบครับสำนัก12ครับเรียบร้อย นึกว่าจะไม่ติดแล้วไอ้สัตว์เหี้ย2ใบจริงๆว่ะ2ชุด2ชุดข้ามทั้งหมด10ใบ ใช้ไปแค่5ใบนะครับ5ใบได้สำนัก12แล้ว ใช้ได้ว่ะอ่ะก็โอเคนะครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ววันนี้ก็ติดบวก12เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับสำนัก ของเรานะครับเจ้าสำนักธรรมะบวก12ใช้ข้ามไปทั้งหมด5ใบ หรือว่าวันนี้จะแป๊กซะแล้วก็โอเคยังถือว่า ดีในระดับหนึ่ง นะครับว่าวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เลย ถ้าชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เกิน100ไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โลนสัตว์นึกว่าทำให้ผิดหวัง12นะครับ สวัสดีครับ